มาลองดูครับ ว่าเราจะมีแต้มให้นับไหมวันนี้ <laughs> ว่าจะไม่หย่อนเก๋าดูจะอดใจไหวหรือเปล่า <laughs> มาครับ ลองใหม่ ลองใหม่ ถึงดินแล้ว โอ้ ตอนแล้ว อืม ไม่โดน อ้าว อยู่ครับ อ้าว บอกเลย เห็ดโคนไหม นะครับ นี่เราใช้เบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ เนี่ยนะครับ มาตกปลาเห็ดโคนโดยเฉพาะเลยของจีโน่เนาะ ที่เราใช้ นี่ครับ แน่นอนเลยเห็ดโคน ไซส์สวยด้วยนะครับทุกคน เห็ดโคนตรงนี้ ดูเลย นี่ครับ เห็ดโคนมาแล้วหนึ่ง นับแต้มหนึ่งแล้ว yes แต้มแรกลงมาแล้วครับผม <laughs> ขอถ่ายรูปหน่อยนะ